พี่น้อง สื่อมวลชนพี่น้อง ประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน รวมถึง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านที่เกี่ยวข้อง เรามากันวันนี้ เราอยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ได้ ปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้อง ตามหลักจริยธรรมตามหลักคุณธรรม และตามหลักหน้าที่ที่ดีของตำรวจ เหมือนดังที่ ในหลวงรัชกาลที่10ท่านได้ ทรงนำพา เราคงได้ฟังข่าว2ประเด็นประเด็นแรก เรื่องของ จริยธรรม ของ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ2ท่านที่ถูกแพทยสภานั้นได้ตัดสินไปแล้วว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง สิ่งที่ควรจะดำเนินการต่อเนื่องคือการตั้งกรรมการสอบวินัยนะและก็ การ ไม่ควรที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ขึ้นไป เพราะคนที่ทำผิดจริยธรรมนั้นไม่ควรอย่างยิ่งที่จะได้เลื่อนตำแหน่งแต่ควรที่จะถูกสอบสวน ทางวินัยถูกลงโทษทางวินัยและถ้ามันร้ายแรงก็ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อน เหมือนอย่างที่ ในหลวงรัชกาลที่10ท่านได้ดำเนินการเร็วๆนี้ผมจะยกตัวอย่างนะจะอ่าน เรื่องราวที่ในหลวงรัชกาลที่10ท่านได้ตัดสินพระ ที่ทำไม่ดีผิดจริยธรรมนะครับ ประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการ ประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณะอดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์พระสงฆ์4รูปจำนวน4รูปและพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวน77รูป รวมทั้งหมด81รูปตามประกาศพระบรมราชโองการฉบับที่2ลงวันที่22มิถุนายน 2568 ในโอกาส พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 นั้น บัดนี้ ทรงมีพระราชดำริว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนเกี่ยวกับพระภิกษุซึ่งประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณสารูป และ พระราชาคณะกระทำผิดพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนได้รับผลกระทบทางจิตใจเป็นอย่างยิ่ง จึงประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์ดังกล่าวทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศณวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน จะเห็นได้ว่า ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงประพฤติพระองค์เป็นแบบอย่าง ว่าถ้า ใครที่ทำผิดกฎระเบียบทำผิดจริยธรรมทำผิดพระธรรมวินัยทำสิ่งที่ไม่ดีงามนั้นในส่วนที่พระองค์ทรงรับผิดชอบพระองค์แม้ตั้งสมณศักดิ์ไปแล้วให้ตำแหน่งไปแล้วก็ยกเลิกได้ใช่ไหม ในยะเดียวกันนี่คือพระองค์ทำ พูดภาษาบ้านๆเลยทำตัวอย่างที่ดีให้ดูใช่ไหม กรมตำรวจก็ควรจะเอาเป็นแบบอย่าง แพทยสภาตัดสินแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงก็ไม่ควรจะได้เลื่อน เกียรติยศศักดิ์ศรีขึ้นไปใช่ไหมไม่ควรจะได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นใช่ไหม แต่ต้องถูกสอบสวนวินัยและลงโทษใช่ไหม ต้องถูกสอบสวนวินัยและถูกลงโทษมันจึงจะถูกต้อง นะ และ ถ้าผิดจริยธรรมร้ายแรงแบบนี้ก็ต้องควรหยุดราชการไว้ก่อนใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ เรา มวลชนคนดีทั้งหลายมารวมพลังกันสื่อสารไปยัง กรมตำรวจสื่อสารไปยังผบ.ตร.และผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่า ท่าน มีแบบอย่างที่ดีที่ดีที่สุดแล้ว ในประเทศไทยตอนนี้ คือในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชวินิจฉัยตัดสินยกเลิกการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสมณศักดิ์ของสงฆ์ที่ผิดวินัยใช่ไหม ที่ทำผิดจริยธรรมร้ายแรงใช่ไหม ในเมื่อท่านมีแบบอย่างแบบนี้แล้ว ทำไมท่านไม่เจริญรอยตามพระยุคลบาทล่ะใช่ไหม ก็ตอนท่านรับราชการท่านบอกว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และจะทำประโยชน์เพื่อประชาชนใช่ไหม ท่านลืมคำปฏิญาณของท่านไปแล้วหรือ ตำรวจนั้น ต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ทรราชใช่ไหม แต่ตอนนี้ ท่านไม่ลงโทษ นะ นายแพทย์ของตำรวจที่ทำผิดจริยธรรมนะ ทำผิดกฎหมายด้วยเพราะไปเอื้อให้คุณทักษิณไปลงความเห็นเอื้อให้คุณทักษิณซึ่งทำผิดกฎหมายนั้นไม่ต้องได้รับโทษตามกฎหมายใช่ไหม ไม่ต้องติดคุกตามกฎหมายใช่ไหม ในเมื่อท่านไปเอื้อคนทำผิด ไม่ให้ต้องรับผิดตามกฎหมาย คนที่ทำแบบนั้นนะนายแพทย์ตำรวจนั้นก็ต้องได้รับการลงโทษใช่ไหม ไม่ใช่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งใช่ไหม ถ้า ท่านไม่ ตั้งกรรมการมาสอบสวนคนที่ทำผิดโดยเร็ว ซึ่งมันชัดเจนรู้กันไปทั่วเลยใช่ไหม ถ้าท่านไม่ตั้งกรรมการสอบสวนโดยเร็วไม่หยุดการปฏิบัติการไว้ก่อนและไม่หยุดการเลื่อนชั้นในตำแหน่งหน้าที่ ท่านก็ไม่ได้เจริญรอยตามพระยุคลบาทของในหลวงเราใช่ไหม ท่านก็เป็นคนทำผิดหน้าที่เองใช่ไหม เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำโดยอย่างยิ่งเลยใช่ไหม ตกลงตามนั้นก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปข้างในก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะก็สุดท้ายนี้ก็นะก็ขอให้นะผบ.ตร.และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนั้นได้เดินตามพระยุคลบาทของในหลวงเราในการลงโทษคนทำชั่วใช่ไหม ลงโทษคนผิดกฎหมายผิดจริยธรรมใช่ไหม แล้วส่งเสริมคนที่ดีใช่ไหม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ